สูงเท่าไรก็จะเปรียบเลย เธอ ขอบคุณครับ ขออนุญาตแม่อังนะฮะแม่ ขอยืม
ตัง
ยืมเงินหน่อย
<laughs> ยืมตัง สามพัน คนละห้าร้อยแม่เอาแบงค์ห้าร้อยป่ะล่ะ พ่อเอาแบงค์ห้าร้อยให้พี่อังหน่อยเดี๋ยวเมื่อกี้
หืม ยืมใครนะ
ที่ให้ไปเมื่อกี้เนี้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีดอกเบี้ยป่ะ ไม่มีนะ
ที่ให้ไปเมื่อกี้เอาคืนเขาไปก่อนเขาไม่มีแบงค์
เกรงใจอ่ะแม่ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
พ่อถือก็พ่อถือก็ เดี๋ยว เป็นปึกเลย
ก็วันนี้นะครับขอบคุณวัดคลองเจ้าด้วยนะฮะที่ให้ผมมาร้องเพลงวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะเดี๋ยวไปไหนนะขอถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ นะสักครู่หนึ่ง
ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ
จ้าครับผม อย่าสั่นนะอย่าสั่นขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้นะจ๊ะ คตินี้ใช้ได้ตลอดนะแม่นะ
มีหนามไหมครับโอเคจะตั้งใจกำนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอให้แม่แม่ทุกคนก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ พี่ฟ้าฝากหน่อยครับวันนี้นะฮะ
ยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆนะคะขอบคุณพี่น้อยด้วยนะคะขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะคะ
พี่แดนเซอร์เต้นกันเหนื่อยแล้วก็เต็มที่มากครับผมให้ คนครับผมเหลือแค่คนละห้าร้อยนะฮะ
น้องก็ขอไปให้คนละห้าร้อยนะคะแจก
นะครับ
คนที่หนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะฮะ
คนที่สอง
เธอคนที่เหงื่อแตกอืมตั้งแต่เพลงแรกนะเธอ
<laughs> นี่จับพุงเขาอีก
ขอบคุณครับ
คนที่สี่นะคะ
ขอบคุณครับ
คนที่ห้านะจ๊ะและคนที่หกนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แดนเซอร์ด้วย
รักรักโนน้องกุ้งเนาะอ่างน่ารักน้องน่ารักนะคะ
นะฮะแล้วก็ขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะครับมา
แดนเซอร์มาถ่ายรูปเร็ว
เอาพวกเธอมาด้วยกันเลยมาเลย อ่ามา
ปุกโกะปุกโกะ
รวมเลยรวมเลย
ไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยไปรถที่อยู่ไหน
คือออกมาเจอตัวตัวเล็กเขาไม่เห็น
รถอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ไปแล้วเดี๋ยวเสียมากกว่านี้
ไปเลย <laughs> ไม่เสียแล้ว ไม่เสียมากกว่านี้แล้วเอาของไปด้วย อุ้ยโทษโทษโทษ
ออกช่องนี้แหละ
ของพี่ไปด้วยเนี่ยพี่เดิน
ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่สุพัฒน์ด้วยนะฮะที่พาผมมาวันนี้นะเดี๋ยวปรบมือหน่อยคร
เนี่ย เนี่ยสอังถุงเนี่ย
บ นะพี่สุพัฒน์นะแล้วก็วัดคลองเจ้าด้วยนะครับมาถ่ายรูปกันครับทุกคน
ไปอย่างงี้เหรอ
นับหนึ่งสองสาม ทำไมอ่อนปกเปียอย่างนั้นล่ะบูรพารับไม่ได้หนึ่งสองสาม น่ารัก
ไปเลยไปอยู่ที่รถ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แดนเซอร์ด้วยขอบคุณครับนะครับ
ไปตามรถแม่ รถจอดฝั่งนี้ ไปได้ทีพูดอะไรก็ไม่ทำตามว่ะ
นะฮะขอบคุณทุกคนครับผมวันนี้ให้กำลังใจกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ให้กับอีกหนึ่งเวลาแล้วเดี๋ยวพี่เขาเล่นต่อนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทุบหัวเลย ไปดิ เกาะประตูรถอยู่นู่น ก็ไปเกาะประตูรถไว้อะไปไหนเด้ คนอื่นไม่เห็นเกรงใจเรา <laughs> ไปไปพาน้องไปแล้ว ซื้ออะไรมาอีกอะ
ให้ตั้งนานแล้วตอนแรกจะเอาไปให้ตอนนครปฐม วันนี้คือเห็นพี่น้องก็เลย
ไปไป ขับมาคนเดียวเนี่ยนะ จะไปตั้งต้นบ้านเราสิ
น้ำเขาไปแฟร์ไม่ได้เขาไม่ไม่หนูไปได้แล้วเนี่ย
ไปได้แล้ว หนูมาหนูมากัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะ เออมันต้องหาทางขึ้นมอเตอร์เวย์
แล้วฝั่งไหน โอเค
มอเตอร์เวย์ เขาให้ทำอะไรเนี่ยเขามาทำอะไรมาลาฝั่งนี้ก่อน จับมือจับมือจับมือ จับมือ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  โอเค เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มรอสักครู่เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์
ไม่อยากจะทำน้ำมากมากจอแล้วใช้รถไฟเราไปเราไปกันแม่เราไปเราก็อยู่บ้าน แค่นั้นแหละ ใช่ป่ะนี่นี่
แม่สวัสดีจ้ะถูกถูกถูกไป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  ไปไป ถ้ามอนชีสนั่นรุ่นนั้นมันแพงไม่ต้องซื้อมานะไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบไม่ต้องซื้อเขาชอบแบบที่มันมีนิ้วมีเท้าด้วยเขาไม่ชอบแบบนั้น
ก็รู้รู้รู้
เออ
ก็ไม่ได้นะ
เออมันเป็นฮูด
อยู่นู่นไง
เขาอยู่ญี่ปุ่นเหรอ ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะหนูก็จะไป